รู้สึกดี รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ แต่เดี๋ยวจะขออนุญาตแอบดูในคลิปที่ทุกคนซ้อมมาขอลองแนะนำตัวเป็น Wednesday ได้ไหมคะ
เฮ้ยอ่ะ งั้นเราจะลองแนะนำตัวเป็น Seven Days ดูไหม
เออ ได้ไหมลองไล่ไปเลยดีไหม
อ่ะ
ไล่ไปแต่ละคนเลยเหรอคะ
อ่า
โอเคได้ ตอนนั้นที่ทำไปคือตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว <laughs> ตอนนี้ลองดูอีกทีก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ เฟซันเดย์ค่ะ
สวัสดีค่ะเจนนี่ Monday ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ Tuesday ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวย Wednesday ค่ะ
สวัสดีค่ะหวาย Thursday ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิน Friday ค่ะ
สวัสดีค่ะมิลา Saturday ค่ะ
สุดๆไปเลยนะคะ
เป็นยังไง Seven Day Seven Day กลุ่มนี้ทุกคนว่าไงคะ
ต้อง บอก
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบนึงเพื่อเป็นกำลังใจได้ไหมคะ
เดินไปทักทายข้างหน้าบ้างดีไหมคะ
มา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 
ไหนขอเสียงไทยหน่อยค่ะ
เดินมาทางไทยทุกคนนะคะ Hello Hi guys
รักทุกคนนะคะ
ก็ถือว่าฝากเนื้อฝากตัวน้องใหม่ของวงไว้ด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ทุกคนด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ไปฟังเพลงต่อไปของ Seven Day กันเลยค่ะ